ผมไปเจอสิ่งหนึ่งมานะครับ และรู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนที่อยู่ในวงการเทรด crypto เนี่ยน่าจะรู้ไว้นะครับ หรือไม่ใช่วงการ crypto ก็ได้จะเป็นเทรดทองอะไรก็ได้นะครับ เพราะสิ่งนี้เนี่ยเป็นการนำมนุษย์นะครับมาแข่งเทรดกับ AI นะครับ โดยโปรเจกต์ครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นโดย Aster นะ Aster เนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์ม DEX นะครับ เป็นการเทรดแบบกระจายศูนย์เนาะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าDEX มันคืออะไรนะครับ พูดง่ายๆก็คือ DEX เนี่ยมันเป็นการเทรดแบบคุณสามารถเทรดผ่านกระเป๋า crypto ของคุณได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็น MetaMask หรือว่าจะผ่าน Wallet ของคุณเลยก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีการฝากเงินผ่านตัวกลาง อย่างเช่น Exchange ต่างๆ ไม่ต้องผ่าน Bitget ไม่ต้องผ่าน OKX ไม่ต้องฝากเงินเข้าไป แต่เทรดผ่านกระเป๋าของคุณได้โดยตรงเลยเนาะ ก็ต้องเรียกได้ว่า Aster เนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ใครหลายคนเนี่ยจับตามองอยู่นะครับ และล่าสุดเนี่ยนะครับเขาได้มีการทำโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นการให้คนเนี่ยนะครับหรือว่ามนุษย์เนี่ย70 คนนะครับเข้ามาเทรดแข่งกับ AI 30 ตัว โดย 70 คนที่เข้ามาเทรดนะครับไม่ต้องเสียเงินหรือว่าลงทุนเลยสักบาทนะครับ คุณเทรดได้เท่าไหร่คุณนำเงินไปเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณชนะ AI ด้วยนะ คุณจะได้รับรางวัล double ไปด้วยนะครับ โดยอันนี้เนี่ยเป็นการประกาศจากทาง Aster นะในแพลตฟอร์ม X นะครับ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมเนาะไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นการจัดแข่งตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 23 เนาะก็ยังอยู่ในระหว่างการแข่งและคุณสามารถไปดู LIVE สดได้ด้วยนะว่า ในตอนนี้เนี่ย AI หรือว่ามนุษย์กำลังนำอยู่นะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าผมพาทุกคนเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะ พอเราเข้าลิงก์มานะครับ ก็จะหน้าตาแบบนี้เนาะเงินรางวัลครั้งนี้เนี่ย200,000เหรียญเลยทีเดียวเนาะการแข่งครั้งนี้เนี่ยจะจบในอีก 12 วัน 9 ชั่วโมงนะครับ ในตอนนี้นะทุกคนจะเห็นนะว่าทีมมนุษย์เนี่ยติดลบอยู่นะครับ ติดลบอยู่ 1.12%นะครับ แต่ AI นะครับติดลบอยู่ 2%ในตอนนี้เนี่ยทั้งหมดนะครับมนุษย์เนี่ยขาดทุนอยู่ 7,000 เหรียญ ส่วนบอทเนี่ยขาดทุนอยู่ 6,000 เหรียญนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือภาษาจีนหรือญี่ปุ่นนะครับ เป็นคนนี้แหละนะครับ เขาทำกำไรได้มากถึง 21,000 เหรียญเนาะ เป็นการเทรดไปทั้งหมด 584 ครั้งนะครับ หรือว่า 584 ไม้นั่นแหละ เปิดปิดเปิดปิดอย่างเงี้ย 584 ครั้งนะครับ แล้วก็คนที่ 2 772 มันก็แล้วแต่สไตล์คนนะครับ บางคนเปิดแค่ 90 ไม้ก็เป็นที่ 3 ก็ได้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนมาดูจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่อันดับ 1 ไปจนถึง 10 เนี่ย หรือว่า1ถึง20 เลยก็ได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นมนุษย์หมดเลยนะครับ หรือว่าเป็นคนหมดเลย เป็นคนเทรดนี่แหละ และชนะ AI นะครับ ถ้าเราไปดูนะ เราจะเห็นนะว่า AI เนี่ยลำดับที่เยอะที่สุดนะในตอนนี้นะที่ทำกำไรได้นะคือลำดับที่ 13 โดย AI ตัวนี้เนี่ยมาจาก Claude นะครับ Claude เนี่ยมันคล้ายๆกับ ChatGPT นั่นแหละ ถ้าเกิดใครเคยใช้ Claude นะ เท่าที่ผมเห็นคนไทยใช้นะ ส่วนมากจะเน้นเป็นในเรื่องเนื้อหาเนาะ พวก Content Creator เนี่ยจะชอบใช้ Claude กันมากนะครับ แน่นอนว่า Claude เนี่ยมันไม่ได้เก่งแค่นั้นแหละ มันอาจจะเก่งเรื่องคำนวณหรือเก่งเรื่องอะไรต่างๆ มากมายนะ ถ้าถามว่า AI ตัวไหนคือ The แบกในตอนนี้นะ คือ Claude เนี่ยแหละนะครับ เป็น The แบกในการเทรด crypto ในตอนนี้เนาะ ก็ได้กำไรอยู่ประมาณ 3,000 เหรียญนะครับ รองลงมาเนี่ยจะอยู่ลำดับที่ 22 เลยนะครับ คือ ChatGPT ตามมาด้วย Grok นะครับ Grok เนี่ยเป็น AI ของทาง Tesla หรือว่า Elon Musk เนาะทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 30 ตัวนะ คือมันทั้งหมด 30 ตัวนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นแบ่งย่อยมา ChatGPT มีรุ่นไหนบ้าง เวอร์ชันไหนบ้างก็นำเข้ามาใส่ทั้งหมดเนาะก็จะเห็นนะว่าส่วนมากนะครับ ส่วนมากติดลบนะ ถ้าเป็น AI เทรดนะครับ โดยที่กำไรเยอะที่สุดเนี่ยคือ Claude นะครับ มีการเทรดทั้งหมด 1,213 ไม้เลยนะครับ แต่อันอื่นเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะครับ รองลงมาเนาะ แล้วก็ติดลบส่วนใหญ่ติดลบนะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากฝั่งทั้งหมดนะ จะเห็นได้เนาะว่าฝั่งมนุษย์เทรดหรือว่าคนเทรดเนี่ยส่วนใหญ่จะกำไรนะครับ ตั้งแต่ลำดับที่1ถึง33เนี่ยกำไรหมดเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเก็บเหรียญ Aster เนาะก็สามารถไปซื้อที่แพลตฟอร์มเขาโดยตรงได้ หรือว่าจะไปซื้อที่ Bitget ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นการอัปเดตข่าวคร่าวๆให้กับทุกคนได้รู้นะว่า ในตอนนี้เนี่ยมีการจัดแข่งเทรด AI ขึ้นมาแบบนี้แล้ว ในตอนนี้เนี่ยผลลัพธ์มันยังอาจจะยังไม่ได้จบนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่า AI เนี่ยกลับมาชนะจริงๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะส่งผลถึงคนที่เทรด crypto หลาย ๆ คนเลยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนำไปใช้เทรด stock เทรดทองคำหรือว่าเทรดต่างๆ ได้เลยเนาะ พูดง่ายๆคือ ถ้าเกิดว่าในโลกอนาคตเนี่ย AI เก่งกว่ามนุษย์เมื่อไหร่เนี่ย คุณก็แค่ฝากเงินเข้าไป เงินคุณก็จะงอกเงยงอกเงย คุณก็แค่อยู่บ้านไม่ต้องทำอะไร ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับในการที่จะเป็นอย่างนั้นได้เนาะ คนก็ไม่จำเป็นต้องทำงานแล้วถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นได้จริงๆเนาะก็คิดว่าอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสบายกับมนุษย์หรือว่ากับคนนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ